สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ก็ยังอยู่กับการแข่งขันนะครับ First Battle นะครับ
ครับผม
อยู่กับผม MaGuRosarus ครับ
ผม BIGBOSS ครับผม
ก็วันนี้นะครับเรายังไม่ได้ไปไหนไกล
อ่ะครับผม
นะครับเรายังอยู่รอบๆบริเวณตัวเมือง
ครับผม
นะครับ กับการแข่งขัน
ก็
First Battle ที่ลานนายอินทร์ The Street
ครับผมเมื่อวันที่ 27ที่ผ่านมานะครับผม
ก็เป็นอีกที่ ครับผมก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่เดินทางสะดวก
ครับ
นะครับ เพราะว่ามีรถไฟฟ้าใต้ดินผ่าน
ติดรถไฟฟ้าใต้ดินใช่ครับผม
แล้วก็รถเมล์นี่วิ่งผ่านตลอดเวลา แล้วก็เป็นถนนเส้นหลักด้วย
อ่ะครับผม
นะครับ ตรงรัชดานั่นเองนะครับ
ครับผม
ก็แน่นอนครับว่าการแข่งขันในวันนี้นะครับก็เป็นการนำภาพบันทึกภาพการแข่งขันมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
ครับผม
นะครับ ซึ่งร้านในอินเนี่ยเขาจัดการแข่งขันเนี่ย First Battle หรือว่า Gym Battle เนี่ยทั่วทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เลยดีกว่า
อ่ะครับผมก็ต้องติดตามว่าเขาจะไปจัดที่ไหนนะครับผมก็ติดตามได้ทาง
นะครับทั่วทุกที่ ใช่ครับผม ลิงก์ Trading Post เนี่ยแหละครับผมครับ
ใช่ครับผม
อ่ะโอเคครับแต่ก่อนที่เราไปชมการแข่งขันนะครับต้องขอขอบคุณก่อนนะครับสำหรับสปอนเซอร์หลักใจดีของเรานะครับได้แก่ Link Trading Post ครับ
ครับ KMC ครับผู้จัดจำหน่ายซองคุมการ์ดครับ
แล้วก็ eSport Thai League นะครับเป็นผู้ถ่ายทอดสดนะครับนำเทปบันทึกภาพดีๆแบบนี้นะครับมาส่งตรงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันถึงบ้านนะครับผ่านทาง Facebook Fanpage นี่คือ eSport Thai League ครับ
YouTube ETL Thailand ครับผม
อ่ะโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับ
นะครับว่าคู่ที่ทีมงานนำมาให้เราชมนะครับเป็นคู่ใครเจอกับใครครับผม
ครับผม
นะครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การแข่งขันนะครับ First Battle ที่ร้านใน In The Street นะครับเป็นการพบกันระหว่างคุณมานีนะครับแล้วก็คุณวินครับ
ครับผมคุณ Many นะครับเปิดด้วย
เหมือน
Inteleon V นะครับผม
ต้องอ่านว่าแมนี่ใช่ไหมควรจะอ่านแมนี่
คิดว่าอย่างนั้นนะครับ
ผมว่าชื่อเขียนอย่างนี้ไม่ควรเป็นมานีนะครับผมเพราะถ้ามานีเนี่ยจะ
มานี <laughs> ครับผม น่าจะสะกด
ค่อนข้างที่จะเก่าพอสมควร
<laughs> ครับผม
นะครับ เด็กๆอาจจะไม่ทัน
อ่ะ
นะครับผมเพราะผมก็ไม่ทันพี่ BIGBOSS ทันไหม
โอ้ไม่ทันเหมือนกันครับ
<laughs> โอเคครับเปิดมาเนี่ยทางฝั่งของ
<laughs> มานีนี่น่าจะเป็น EE อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับคุณวินเนี่ยได้เริ่มก่อนนะครับก็เปิดมามีทางฝั่งของยาเลยูตันนะครับแล้วก็ซาเชียนวีนะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของ
ครับผม ครับ อืม
Quick Ball นะครับทิ้งนะครับในส่วนของพลังงานเหล็กนะครับเพื่อ search หาโปเกมอนพื้นฐาน1ใบ
ครับผม
นะครับขึ้นมือครับ
ซึ่งการทิ้งพลังงานเหล็กอย่างนี้ก็ดีสำหรับ deck เหล็กนะครับเพราะว่าเขามี
ครับผม
item อย่าง Metal Saucer ที่สามารถเติมพลังงานเหล็กนะครับ
ครับ
จากกองทิ้งมาให้กับโปเกมอนเหล็กในตำแหน่ง bench ได้ นะครับผม
ก็ต้องมาดูกันครับว่าในส่วนของโปเกมอนที่นำมาจะเป็นตัวอะไรแล้วก็คือไดโอโดวีครับ
ครับผมแหมตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับแต่ว่า Format Sword Shield นี้ก็จะเจอบ่อยนะครับเนี่ย
ใช่ครับเพราะเขา
คุณเมนี่ต้องหยิบมาดูเลยครับ
เป็นโปเกมอนที่ถ้าเป็น VMAX เนี่ยเลือดนะครับสูงที่สุดในชุดนี้แล้วครับผม
บรรดา VMAX นะครับผมด้วยกันเอง
ใช่ครับ ไม่มีใครสูงเกินของเขาแล้ว
ครับผม
นะครับผมไม่น่าเชื่อนะ ว่าจะทำ ชนะคาบิกอน
จริงๆเท่ากันนะครับ340เท่ากัน
คาบิกอน340ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคขออภัยครับ
ใช่ใช่ครับผม ครับผม
แต่วันนี้ครับแปะพลังงานนะครับให้กับทางฝั่งของซาเชียนหรือเปล่าอ๋อยังหรือครับ
เหมือนจะยังครับผมเหมือนจะใช้ชาวปัญญาลิง
น่าจะ อ๋อครับ
แต่ว่าโอ้โห บนมือนี่พลังงานเยอะอยู่แล้วนะครับผม
ครับผมครับใช้ชาวปัญญาลิงนะครับเพื่อนำพลังงานไปแปะไว้ที่ตำแหน่ง
ขอชาวปัญญาลิงนะครับ
top card นะครับผมแล้วก็ใช้ในส่วนของ
ครับผม
Metal Saucer นะครับนำมาพลังงานมาติดให้กับทางฝั่งของซาเชียวีครับ
แล้วก็เหมือนจะ
ใช้อ๋อนี่ครับเป็นในส่วนของดาบไร้พ่ายเลยครับ
ครับผมก็คือ
แล้วก็โอ้โห
ได้อีก2นะครับพร้อมโจมตีนะครับผมแล้ว
ครบเลยครับ turn หน้าครับอินเทเลียนวีถ้าไม่มีตัวไหนลงมาเนี่ย
อาจจะเป็นเกมเร็วได้
คือเนี่ย ใช่ครับผม
นะครับผม
โอ้แล้วก็นี่ครับมีส่วนของ Super Ball มาก่อนครับ
ครับผม
เปิดดูการ์ด7ใบบนครับนำการ์ดโปเกมอน1ใบขึ้นมือครับ
ครับ ครับผม ขอดูว่าจะได้ตัวอะไรนะครับผม
โอ้โหเป็นอินเทเลียน V เหมือนกันครับก็ถือว่าโชคดี
อ่ะอย่างน้อยก็ป้องกันการปิดเกมเร็วนะครับผม
ครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือว่าอาจจะ
อ่ะนะครับผม
ต้องยอมสังเวย1ตัว
ครับ
แน่นอนนะครับผม
หรือเปล่าครับเราต้องรอดูนะครับเพราะว่าเขาอาจจะมีของในการ ทำให้พลังงานของคุณวินหายไปได้นะครับผม
ก็จะมีในส่วนของเยล
นะครับผม
นะครับผม
แล้วก็เป็น Super Ball อีกใบครับได้ยูกิฮามิมานะครับผม
นะครับแต่ว่าลูกสมุนแก๊งเยลเนี่ย1ใบที่แต่ว่านำขึ้นมืออีก1 ใบที่จะสามารถช่วยได้ก็คือในส่วนของ
ครับผม
Crash Hammer
ใช่ครับผม
นะครับ
ลงมาครับยูกิฮามิกับ อินเทเลียน V นะครับผมก็คือปูสนามรอไว้ก่อน
ครับสำหรับ
คือ Deck น้ำเนี่ยอาจจะไม่เร็วเท่าซาเชียน
ยู กิฮามิเนี่ยก็จะเป็นในร่างพื้นฐานร่างพื้นฐานของมอสโน
ครับผม
ซึ่งถ้าเป็นมอสโนเนี่ยก็จะมีความสามารถอุ้ย
โอ้แต่เขาเอาไปแท้งอย่างนี้เลยเหรอครับ
โอ้โหค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับแต่ว่าก็เป็นอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้เพราะว่าเขาจะได้ตีซาเชียนก่อน
ครับผม อ่ะ
นะครับผม
ครับผมแล้วก็ คือยูกิฮามิเป็นตัวหนึ่งไพ่ด้วยนะครับผมก็
ใช่ครับ
นะครับก็ทางคุณวินนะครับติดลูกโป่งให้กับซาเชียนวีนะครับผมแล้วก็ใช้
ครับแล้วก็โอ้โห
สับเปลี่ยนนะครับผม เอาซาเชียนวีขึ้นไปนะครับผม น่าจะเป็นการตีเลยหรือเปล่านะครับผมมีคำสั่งของบอสด้วยหรือเปล่านะครับต้องรอดูนะครับ
แต่ว่ามีในส่วนของชาวปัญญาลิงอยู่ครับก็
ครับ
เอาส่วนของดึงขึ้นมา1ใบครับแล้วก็เก็บลงไปในใต้กบน
ครับผม
top deck นะครับ
ครับ
ที่เห็นมาเนี่ยโอ้เป็นในส่วนของพลังงานเหล็กนะครับผม
ครับผม และเหมือนจะใช้โอ้โหศาสตราจารย์ทิ้งพลังงานทิ้งเมทัลซอสเซอร์เลยนะครับผม
แล้วก็ ครับอาจจะไม่ได้ใช้ครับแต่จั่วขึ้นมาครับจะมีใบไหนมาช่วยมันมีบอสนะครับผมมา1ใบมีสเปนโปเกมอนโอ้โหสเปนโปเกมอน
แต่ อ่ะ
นะครับผมก็อย่างนี้เนี่ย
ครับ
turn หน้านี้อาจจะมีโอกาสได้โจมตีอีก1ครั้ง
ใช่ครับผมเพราะว่าซาเชียนวีเนี่ยติดลูกโป่งไว้แล้วก็คือหนีตัวเองลงมาแล้วก็สับเปลี่ยนขึ้นไปใหม่
ครับผม
นะครับ คือการที่โปเกมอนลงตำแหน่ง bench จะเป็นการเคลียร์สถานะจากท่าต่อสู้นะครับผม
ครับ ครับแล้วก็เป็นในฝั่งของซาเชียนวีของวินนะครับใช้ Brave Caliber ครับโจมตี230 damage ครับใส่ทางฝั่งของยูกิฮามิครับ
ครับผม ครับผมก็น็อกเอาท์ไม่ได้นะครับก็คุณมินิ
โอ้โหมาไวครับจังหวะนี้ครับคุณ Many ครับแล้วก็แปลงร่าง 2 ใบเลยครับผม
โอ้มาสองตัวด้วยนะครับผม นะครับผมเพียงแต่ว่าเสียโปเกมอนที่ช่วยติดพลังงานอย่างยูกิฮามิไปแล้วนะครับผม
ก็ ครับ จังหวะนี้ครับก็ต้องดูครับทางฝั่งของคุณ Many ครับจะใช้อินเทเลียนครับโจมตีด้วยท่าไหนตอนนี้ก็คงเป็นไฮโดรสไนท์
ครับก็ ครับในการชะลอพลังงานของฝั่งคุณวินนะครับผม
ครับผม
นะครับแล้วก็ใช้เป็น
โอ้โหมีครับ
นี่ครับ ทูสแคปเปอร์นะครับ
ทำให้งานนี้คุณวินอาจจะลำบากนิดนึงครับ
ใช่ครับผมอาจจะต้องหาลูกโป่งมาเพิ่มหรือว่าต้องสับเปลี่ยน2ใบนะครับแล้วก็ไฮโดรสไนท์ครับดันพลังงานขึ้นมือไปด้วยนะครับผม
และโดนอีก60 damage นะ
ครับผม
อย่าลืมวาง damage นะครับคุณวิน
นะครับ
นะครับเดี๋ยวนะ
แล้วก็เป็นคุณวินเข้า turn ครับก็ Quick Ball ก่อนเลยนะครับแห
ครับผม
มคุณเมนี่ก็ลืมวาง damage หรือเปล่า
คือถ้าว่าไม่
คือตอนนี้สนแค่พลังงานเลยนะครับเดี๋ยวคงทักแหละครับ
ครับถ้าไม่วาง damage เนี่ยคือ ถ้าคุณวินแกจะจบเกมเนี่ยแกไม่มี damage ให้เนี่ยก็คือทำอะไรไม่ได้นะ
ครับผม
<laughs> ครับผม
หยิบมาเลยครับซามาเซต้าวีนะครับคุณวินนะครับ
โอเคครับเนี่ยครับวางให้เรียบร้อยแล้วครับ
ก็เป็นควิกบอลหยิบซามาเซนต้านะครับ ซึ่งจะมีความสามารถโล่คงกระพันในการกัน damage จากโปเกมอน VMAX นะครับผม
คือถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยคือทางฝั่งของคุณวินเนี่ยต้องเลือกว่าจะ ให้ซาเชียนหรือว่าจะเป็นซามาเซนต้า
อ่ะ
นะครับแต่ว่าช็อตเมื่อสักครู่เนี่ยคุณ
นะครับผม
Many เนี่ยแหมแกก็ลงอิตาเลียน
คือที่สำคัญคือทำลายลูกโป่งไปแล้ว
ใช่ครับ
<laughs> นะครับผม นะครับ
แล้วก็แปะพลังงานให้กับซาเชียน V นะครับผมแล้วต้องดูครับว่าจะสับเปลี่ยนได้หรือเปล่า
ครับผม โอ้จะ เหมือนจะต้องใช้สับเปลี่ยนถึง2ใบเลยนะครับ
อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่แต่ว่า turn หน้าเนี่ยถ้าโดนทางฝั่งอิตาเลียนแปะพลังงานพื้นฐานหนึ่งใบแล้วเจอไดบูเลตเข้ามาเนี่ยก็น็อกเอาท์อยู่ดี
ครับมีการ ครับผม
นะครับดังนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่มีทางเลือกให้มากนักนะครับสำหรับทางฝั่งของคุณวินนะครับอาจจะต้องนำซามาเซต้าที่ขึ้นไปแทงก่อนหรือเปล่า
ครับผม นะครับ หรือจะตีเลยอ๋อแต่ว่า ก็ถ้าเอาไปแทงเนี่ย อ๋อเป็นคำสั่งของบอสนะครับดึง
เดี๋ยวนะครับ แต่เมื่อกี้เขาใช้ ศาสตราจารย์ไปแล้ว
เมื่อกี้ใช้ศาสตราจารย์นะครับ
ใช่ครับจั่ว7ใบหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูอีกที
อ่ะนะครับ เดี๋ยวลองรอดูนะครับผม
อ่ะ ครับผมครับ
อันนี้ผม <laughs> ดูเหมือนจะยังไม่ใช้นะครับ turn นี้ศาสตราจารย์เป็นของอีก
อ่า
turn หนึ่งครับเพราะเข้า
อ๋อโอเคโอเค
turn เขา Quick Ball หาซามาเซนต้า
โอเคครับ
ครับผมใช่ครับ
ก็เร็วเกินไปเมื่อกี้นะครับผมจับดูไม่ทัน
<laughs> ครับเป็นอีก turn หนึ่ง
ครับผมครับ ครับจังหวะนี้ครับ
คือมืออาจจะดูมีเยอะนะครับ <laughs> เพราะแต่ว่าโดนได้งานวิจัยของ
ครับผม
turn ที่แล้วไว้ก่อนนะครับ
โอเคครับก็เป็นมานี่นะครับผมแมรี่นะครับของทางฝั่งคุณมานี่
ครับผม
ผมไม่ได้จะพูดอะไรเลย
แมรี่แมนี่
แมรี่ของคุณมานี่ครับ
<laughs> แมนี่ is แมรี่ <laughs> โอ้ยงงเลยครับ
แมรี่ของคุณแมนี่นะครับผม
<laughs> แมรี่ แมนี่
ก็ทำให้จั่วการ์ดขึ้นมา5ใบครับแล้วคุณวินครับจั่วการ์ด4ใบ
ครับ อ่ะนะครับผมก็มือเยอะๆเมื่อกี้ไปเรียบร้อยครับไว้ใต้กล่องเรียบร้อยนะครับผม
ครับผม แล้วก็แปะพลังงานให้กับทางฝั่งของตัวอินเทเลียน V นะครับแล้วก็ใช้ท่าโจมตีนะครับไฮโดรสไนท์ครับนำพลังงาน1ใบขึ้นมือครับ
ครับแล้วก็ นะครับก็ตอดไปอีก120นะครับผมแต่ว่าคุณวินที่เพิ่งเสียสับเปลี่ยนโปเกมอนไป2ใบใน
ครับผม
turn ที่แล้วเนี่ย ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยในการจะตี turn นี้นะครับผม
ครับผม
ก็รอดูว่าจะทำอะไรต่อนะครับ แล้วก็เพิ่งโดนแมรี่รีมือไปด้วยนะครับผม
ครับ
ก็ set up ตัวตีใหม่แล้วครับ ก็ติดพลังงานเหล็กที่โดนดันขึ้นมือนะครับ ให้กับทางซามาเซนต้านะครับ
อ้าวแต่ว่าจังหวะนี้ครับคุณพี่บิ๊กบอสครับ
ครับ
เขามีสับเปลี่ยนโปเกมอนแล้วก็มีในส่วนของตัวย้ายพลังงานด้วยครับ
นะครับผม โอ้แต่ว่าหนีเลยนะครับผม ก็คงเป็นซามาเซนต้าครับ
ใช่ครับ
แล้วก็สับเปลี่ยนพลังงานจากไดโอโดที่ยังมีอยู่ไว้นะครับผม
ครับผม
นะครับ ก็ทิ้งพลังงานนะครับ ค่าหลบหนี2นะครับ ของซาเชียนไป
ครับนั่นแหละครับผมสับเปลี่ยนพลังงานมาแล้วครับแล้วก็
ครับผม
damage จากซามาเซนต้านี่คือAssault Attack ใน130 damage นะครับ
ซึ่งพอน็อกเอาท์อิตาเลียน VMAX ที่โดนเบฟคาลิเบอร์ไปแล้วพอดีนะครับไม่ใช่พอดีเกิน
ครับผม
<laughs> นะครับผม
ใช่ครับ และนี่ครับก็จะโจมตีหรือเปล่าครับ
ก็จะเป็น ครับ
แล้วก็ใช้ชาวปัญญาลิงก์ก่อนครับสำหรับทางฝั่งคุณวินครับ
ครับผมก็ซ่อนการ์ดไว้ได้1ใบนะครับผม
ก็เปรียบทางฝั่งของมานี่แมรี่ไปนะครับ
ครับผม
ครับดูครับตอนนี้ครับ Assault Attack ครับ130 damage นะครับก็รุนแรงพอที่จะน็อกเอาท์อินเทเลียน VMAX ของทางฝั่งคุณเมนี่ครับ
ครับผมคือโดนเบฟคาลิเบอร์ไปแล้วนะครับเลยรุนแรงนะครับผมแล้วก็
และ โอ้แล้ว
ตัดสินใจใช้แมรี่ก่อนนะครับผม
ครับผมครับ ก็เป็นสงครามแมรี่ครับตอนนี้ครับ
ครับผม
แต่จริงๆแล้ว
ทำลายมือผัดกัน
ในมือของคุณ แมนี่เองเนี่ยมีการ์ดไม่เยอะนะจริงๆถ้าเกิดเก็บไว้น่าจะดีกว่า
ครับ อ่ะใช่ครับแต่คุณวินอาจจะต้องการอยากเห็นการ์ดอื่นจากกองเพิ่มนะครับก็เลยใช้ไปนะครับผมเนี่ยแล้วลงมาเป็น
นะครับรอให้เขาใช้ก่อน
โอ้แต่ลงตัวนี้มานี้อันตรายนะครับผม
กาเนียสนะครับผมเป็น
กาล่าเนียสเพราะว่าเลือดแค่ 60นะครับอยู่ในระยะการยิงของ
ครับผม
Inteleon VMAX นะครับผม
ใช่ครับ
คือถ้าแปลงร่างไม่ทันเนี่ยน่าจะ โดนสอยภายในทีเดียวนะครับผม
ครับผมเอาละครับจังหวะนี้ครับก็ใช้เลยครับผมในส่วนของ Assault Attack ครับโจมตี130 damage นะครับใส่ Inteleon VMAX ของคุณเมนี่ครับและทำการ
ครับผม
Knock Out นะครับ take prize
take ไปอีก 3ไพ่นะครับผม
ครับ
นะครับก็ turn นี้นะครับถ้าคุณเมนี่มีทางคำสั่งของบอสเนี่ยก็สามารถลากซาเชียนไปเก็บได้นะครับผม
โอ้โห เอาละครับแล้วก็นี่ครับในส่วนของ
แคชแฮมเมอร์นะครับ
ท่าแคชเมอร์ครับได้ทำลายสำเร็จนะครับแล้วก็จะใช้ในส่วนของท่าแรกหรือเปล่าครับสำหรับ
ครับ
Inteleon V ครับ
ครับอ๋อแต่เป็นท่า2นะครับแล้วไม่ยิงกาล่าเนียสด้วยนะครับ
ครับ โอ้แต่เป็นแกจะเอาในส่วนของ ซาเชียนก่อน
นะครับผม
นะครับ
แหม ก็ต้องรอดูนะครับผมว่าจะทำยังไงต่อ คือทางคุณวีเนี่ยเสีย Metal Saucer ไป2ใบ
ครับผม
แล้วนะครับอ๋อรับมาเรียบร้อยครับ
แล้วก็เป็นกาล่าเนสคิงครับเรียบร้อยครับแปลงร่างเรียบร้อยตอนนี้นะครับทางฝั่งของซามาเซนต้าเนี่ยโจมตี150 damage
ครับผม
นะครับโอ้โหแล้วก็เนี่ยครับแปะพลังงานนะครับให้กับทางฝั่งของซามาเซนต้านะครับแล้วก็ลูกโป่งนะครับให้ซามาเซนต้าอีกหนึ่งครั้งครับแล้วดูครับจะใช้
นะครับ
support อะไรครับ
และเหมือนจะ แมรี่อีกหรือเปล่านะครับมีการชาวปัญญาลิงนะครับซ่อนการ์ดไว้ก่อนอีก1ใบนะครับ คือเมื่อกี้ถ้าแคชแฮมเมอร์ติดเนี่ยน่าจะเป็นการตีไฮโดรสไนเพื่อตีจี้จากคุณวินออกอีกทีลูกหนึ่งได้เนี่ย
ครับผม
ก็อาจจะทำให้คุณวินไม่สามารถโจมตีได้ นะครับ
ใช่ครับแล้วก็โดนมาครับ150 damage ครับสำหรับทางฝั่งของ
ครับ
Inteleon V ครับ Assault Attack ครับ
ครับต้องมาดูกันว่าคุณเมนี่จะแก้เกมยังไงนะครับผม
คุณแมนี่
ถ้าโดนตีอย่างนี้เรื่อยๆนี่ก็เสียหายนะครับ
ครับผม
ก็เป็นถังเต็มเปี่ยมนะครับ search พลังงานน้ำพื้นฐานได้2ใบนะครับจากกองนะครับ
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใบสำหรับ deck น้ำนะที่สามารถใช้งานได้นะครับผมคือเป็นการรีด
ครับ
deck นะครับ
ครับผมแล้วหาพลังงาน
ออกมาได้ดี
คือถ้า set up ทางมอสโนแล้วแบบว่าใช้ถังเต็มเปี่ยมโอ้โหเรียกว่าติดพลังงานได้ไม่อั้นเลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ
ใช่ครับ โอ้แล้วก็โจมตีครับเป็นในส่วนของไดไฮสไนครับไฮโดรสไนนะครับก็
เป็นไดบุลเลตนะครับ
ได้ bullet นะครับโทษทีขออภัยครับ
เก็บทางซาเชียนด้านหลังนะครับผม take ไป 2ไพ่ก่อนนะครับ
แต่ว่าจะไม่เข้าซามาเซนต้านะ
ครับผมเพราะว่ามีความสามารถโล่คงกระพันอยู่
ครับผม แต่จังหวะนี้ครับทางฝั่งของซามาเซนต้าเนี่ยก็จะโจมตีถ้าโจมตีก็จะ300 damage
อ่ะ
นะครับสำหรับทางฝั่งของอิตาเลียน V
ก็เหลืออีก 20 ยังอยู่ยืนได้นะครับอีก1 turn
Max นะครับ ครับ คือตอนนี้เนี่ยซามาเซนต้าเนี่ยอยู่ได้ยาวๆอยู่แล้ว
นะครับ ครับ
เพราะว่า deck ของคุณ มัน Many เนี่ยก็คือเป็นในส่วนของ Inteleon V Max
ครับ
นะครับซึ่ง Inteleon V เนี่ยจะตีเนี่ยก็ได้แหละ แต่ว่าตีแล้วไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
ต้องตี2ที
ใช่ครับผม
นะครับผม แต่ไม่แน่ครับ deck น้ำอาจจะมีใส่ลาปาสแต่ว่าลาปาสก็ไม่สามารถ one hit ซามาเซนต้าได้ครับต้อง
ถูกต้อง
ผสมกับทางเนี่ยครับกาล่า จิกุซากุมะเนี่ยครับ
ครับผม
ในการช่วยเก็บนะครับผม แต่ก็ยังไม่เห็นนะครับคือการจะเล่นตัวอื่นเนี่ยต้อง set up ทางยูกิฮามิก่อน
ครับ
นะครับผมแต่เรายังไม่เห็นนะครับก็ทางคุณวินนะครับติดพลังงานเสริมให้กับซามาเซนต้านะครับน่าจะเป็นการไถยาวๆนะครับ
ครับผม
คือติดเป็น4ใบเนี่ยป้องกันการโดนแคชแฮมเมอร์แล้วก็โดนท่าไฮโดรสไนท์ของอินเทเลียน
ครับผม
ปิดไม่ให้โจมตีได้ด้วยนะครับ
แล้วครับ Assault Attack ครับ 150 damage ครับ เป็น 300 damage ครับ
ครับผม
โจมตีใส่ Inteleon VMAX ของคุณเมนี่ครับ
ครับ
นี่จะเป็น turn สุดท้ายหรือเปล่าของคุณเมนี่ครับ ต้องดูครับ แต่ว่าตอนนี้ที่ลงมารู้สึกว่าจะเป็น
เป็นลาปาสวีครับผม
ลาปาสนะครับผมครับ
แล้วก็ใช้ควิกบอลนะครับผม เรียกยาเลยูตันมาเพิ่มนะครับผม
ชาวปัญญาลิง ยาเลยูตัน น่าจะใช้ชาวปัญญาลิงเพื่อที่จะหาการ์ดสักหนึ่งใบนะครับแต่ว่า
อาจจะต้องซ่อนหรือเปล่ามือน่าจะมีการ์ดสำคัญอยู่
แต่ที่ทิ้งไปเป็นศาสตราจารย์งานวิจัยศาสตราจารย์แสดงว่าอาจจะมี 2ใบ
ครับ แปลว่ามีอีกใบหนึ่งนี่ไงครับมาเรียบร้อยครับงานวิจัยของศาสตราจารย์นะครับ
นะครับ
ก็ทิ้งการ์ดบนมือครับจั่ว7ใบนะครับ
ครับ
มาดูกันว่าจะแก้เกมยังไงต่อนะครับโหคือซัมเปเซนต้านี้โล่คงกระพันนี้ ทำให้ทางอุนเมนี่เนี่ยตีไม่ได้เลยนะครับแล้วก็เป็นการหนี
เลือก
ส่งกาล่า จิกุซากุมะมาก่อนไปแทงไว้ก่อนนะครับผม
ครับผม คือแต่ว่าถ้าเกิดทางฝั่งของวินมีคำสั่งบอสนี่ก็คือจะจบเลยนะครับสำหรับการแข่งขัน
ครับผม แล้วก็ติดพลังงานน้ำเพิ่มให้กับอินเทเลียน VMAX ก่อนนะครับแล้วก็ผ่านนะครับผม
จั่วขึ้นมาครับเป็นอะไรครับ
ครับ
เป็นมานี่นะครับแมรี่นะครับ
ครับ แล้วก็ติดพลังงานเพิ่มให้กับทางไดโอโด VMAX นะครับผมแล้วก็ใช้ ชาวปัญญาลิงนะครับในการ สลับเปลี่ยนนะครับการ์ด1ใบบนมือกับ top deck นะครับ
ครับผม
น่าจะเป็นการเล่นแมรี่ต่อหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีการเช็คพลังงานครับแปลว่าอาจจะใช้ Metal Saucer หรือเปล่า นะครับ ก็เราต้องดูกันว่าจะเล่นยังไงต่อนะครับตอนนี้คือว่าได้เปรียบมากจากคุณวิน
ครับผมแล้วก็เป็น Metal Saucer ครับมาแปะให้กับไดโอโดครับ
นะครับ ครับผม
ซึ่งไดโอโดเนี่ยแปะอีกหนึ่งใบก็จะสามารถโจมตีได้แล้วนะครับ
ครับผมก็ตีได้ถึง200นะครับบวกกับ
ครับ
ทางกาล่าเนคิงอีกเป็น
เป็น220นะครับ
220 ลาปาร์ตวีก็ไม่อาจจะรับมือได้นะครับผม
ครับจังหวะนี้ทางฝั่งของคุณแมนนี่ครับก็ดันเอาส่วนอิตาเลียน
ครับ
VMAX ขึ้นมานะครับก็ต้องบอกว่าใจกล้ามากๆครับ
ครับผม
คือเพราะว่า turn หน้าเนี่ยถ้าทำอะไรไม่ได้เนี่ยจะโดนท่า Assault Attack เนี่ยโจมตีจนน็อกเอาท์นะครับ
ครับผมแล้วก็เป็นยาเลยูตันนะครับแล้วก็ ซ่อนการ์ดแล้วก็ติดพลังงานเพิ่มนะครับผม จะรับมือกับ VMAX อย่างซามาเซนต้ายังไงครับตัว VMAX อย่างอินเทเลียนนะครับผม
ครับผม
คือแล้วเสียยูกิฮามิไปตั้งแต่ต้นเกม หลังจากนั้นเราก็ไม่เห็นอีกเลย
ครับผม
นะครับผมโดนแมรีรีมือรัวๆนะครับผม ก็มีการเช็คนะครับโอ้โหไดโอโดนะครับ VMAX นะครับติดพลังงานแล้ว2ติดอีก1เนี่ยใช้ Dangerous Note ได้ตี100บวก100ถ้าเป็นโปเกมอนพื้นฐาน นะครับผม
ครับ
เป็นคำสั่งของบอสนะครับลากทางซาเชียน V ขึ้นมาแทงไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็ตีครับชิ่งครับตี160ใส่ ซาเชียนนะครับแล้วก็ฝากอีก60ไว้ที่ยาเลยูตันนะครับผม
ครับผม แล้วครับอาจจะเห็นการพลิกก็ได้นะครับถ้าทางฝั่งของวินไม่มี ในส่วนของสับเปลี่ยนโปเกมอนนะ
สับเปลี่ยนโปเกมอน ครับเพราะว่าลูกโป่งเนี่ยก็ติดอยู่ที่ซามาเซนต้า V ด้วยแล้วสับเปลี่ยนเนี่ยใช้ไปตอนต้นเกมเยอะมากนะครับ ก็ต้องรอดูครับแต่ว่า พอน็อกเอาท์ซาเชียน V ได้แล้วเนี่ยคุณวินก็จะโปรโมตตัวอะไรขึ้นมาตีก็ได้นะครับผม ก็ดูว่าคุณเมนี่เนี่ยจะแผนการจะยังไง นะครับเพราะว่าเขาเหลือตั้ง4ไพ่ นะครับผม
แต่ว่าทางฝั่งของคุณวินนะครับก็ติดพลังงานให้กับไดโอโดนะครับเป็น3ใบเรียบร้อยเธอหน้า
ครับ
ถึงแม้ว่าจะถูกน็อกเอาท์ ซาเชียนวีก็ตามนะครับ
ครับ
ก็ทางฝั่งไดโอโดเนี่ยจะโจมตีหนักมาก นะครับเพราะจะถึง240
ใช่ครับ
damage ได้เลยนะครับ
อ๋อยังขาดอีกหนึ่งนะครับต้องติดเพิ่มอีกหนึ่ง
ใช่ครับในเธอหน้านะครับ
ใช่ใช่เทิร์นหน้าอ๋อครับแต่จริงซามาเซนต้าวีก็พร้อมตีแล้วนะครับก็ต้องดูว่าคุณเมนี่จะรับมือยังไงนะครับผม
ครับ คืออาจจะไม่มีใบสลับนะครับพี่อาจจะต้องรอให้แบบโดนน็อกเอาท์แทน นะครับ
เดี๋ยวจะยื้อจนกล่องหมดแทนก็ได้นะ <laughs> เพราะว่า deck ซาเชียนเป็นสับเปลี่ยนพลังงานเลยครับ ย้ายไปให้กับซาเชียนเพื่อนจะหนีนะครับผม
แต่ว่าต้องใช้ถึง2นะครับผม
ครับแล้วก็เป็นแมรี่นะครับผม ก็มาลุ้น
ก็กะว่าถ้าจั่วได้พลังงาน
ก็ ใช่ครับก็หนีเป็นไดโอโดขึ้นไปปิดเกม
ครับผม ก็ต้องดูครับว่าจะได้หรือเปล่าครับครับมาลุ้นกันครับ5ใบครับของคุณวินจะทำให้มีพลังงานขึ้นมือหรือเปล่าครับและถ้ามีโอ้โห
อ๋อมีเป็น
เรียบร้อยครับ แบบนี้ครับก็นำเอาซามา
อาบาเซต้าวีขึ้นไปโจมตีได้นะครับผม
เซต้าขึ้นมือไปตีเรียบร้อยครับ
ครับผมก็
ไปทางฝั่งคุณวินนะครับเอาชนะไปได้ครับ
ครับผม
โอ้ถือว่าคุ้มค่าที่จะเสี่ยง
ครับ
นะครับสำหรับคุณวินนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เพราะว่าทางคุณเมนี่เนี่ยแปลงร่าง VMAX เร็ว
ครับผม
นะครับผม
คือถ้าไม่แปลงร่าง VMAX อาจจะโจมตีซามาเซนต้าน็อกเอาท์ได้แต่พอไปแปลงร่างเป็นทางฝั่งของอินเทเลียน
นะคือ ครับผม
VMAX เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือไม่มีตัวไหนที่จะมาโจมตี
คือก็คงกลัวซาเชียน V ครับคือถ้าไม่แปลงเนี่ยก็โอกาสโดนซาเชียน
ครับผม
V ตีตายก็มีสูง
ครับผม
แปลงร่างก็จะเจอ
ซามาเซนต้า
ซามาเซนต้าแทนใช่ครับผมแล้วก็เสียตัวเติมพลังงานอย่างยูกิฮามิไปตั้งแต่ต้นเกม
ครับผม นะครับครับก็ถือว่าจบกันไปนะครับสำหรับการแข่งขันนะครับต้องขอขอบคุณนะครับส่วนของ
ครับผม
Link Trading Post ครับผม
KMC ครับผม
แล้วก็ eSport Thai League นะครับ
ครับผม
ก็การแข่งขันที่ดีแบบนี้นะครับจะอยู่ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันทุกวันนะครับก็คือ
อ่ะ ครับจันทร์ถึงเสาร์นะครับเวลา
นะครับ
17:30 น.นะครับ
ครับผมและแน่นอนนะครับว่าพวกเราเนี่ยจะมาพบทุกท่านไม่ว่าจะเป็นวันหยุดวันนักขัตฤกษ์เลยอะไรก็ตาม
อ่ะครับผม
นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์
ครับ
นะครับไว้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ Subscribe นะครับที่ YouTube ด้วย
อ่ะนะครับผม
นะครับท่านจะไม่พลาดทุกการติดตามนะครับของทางฝั่งของ eSport Thai League นะครับ
ครับผม
โอเคครับวันนี้นะครับหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผิดพลาดประการใดไปนะครับพวกเราสองคนต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ผมMaGuRosarusครับ
ครับผม ผม BIGBOSS ครับผม
ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ